ไม้จังหวัดนครราชสีมาก็ถือได้ว่าเป็นธรรมกถึกก็คือเป็นพระนักเทศน์ ที่มีความรู้ความสามารถโลกไม่ช้ำทำไม่เสียทางโลกก็จบในระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาส่วนที่เป็นนักธรรมจบนักธรรมชั้นเอกในการชี้แจงแสดงเทศในวันนี้จะได้ขอกราบปรารถนาพระเดชพระคุณนั้นได้รับตำแหน่งแห่งหน้าที่เป็นพระสักวาก็คือหยิบยกนำปัญหาขึ้นมาไต่สวนสวนถาม สัจยเมวะหังอัตตานังสมนามิสำหรับอาตมาภาพมีอานามว่าพระอาจารย์ดวงดาวกันตสีโลปัจจุบันพำนักพักอยู่ที่วัดกองพระทรายตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในการที่แจงแสดงธรรม ในภาคเย็นวันนี้จะได้มอบหมายถวายตำแหน่งให้ตนเองนั้นรับตำแหน่งแห่งหน้าที่เป็นพระปรวาก็คือไขข้อตอบปัญหาที่ถูกถาม บัดนี้การแบ่งหน้าที่เสร็จสับสมบูรณ์ลงไปเรียบร้อยต่อแต่จากนี้ไปจะได้ความเข้าสู่หน้าที่ของตนเองโดยย่อพอเองได้ใจความว่าอัตโขปรวาทาจริโยกล่าวถึงพระปรวาบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาไม่ได้ตั้งอยู่ในความประมาทพุทธพยายามกวีกวาดศึกษาพระธรรมคำสอนอยู่ได้เริ่มจะแพ้แหลกเห็นพระอาคันโตกาโลกหนึ่งไปเนตรมายังเขตวัดวาอาวาสจำได้ทันทีว่าเป็นพระสักวาทยาจารย์เป็นแน่นอนซึ่งโดยจากอากัปกิริยาของเจ้าพระคุณนั้นเดินครั้นเมื่อพระปรวาจะได้เอิ้นเอ่ยจะเผยวาจาจะถามความเป็นมาของพระเดชพระคุณนั้นขึ้นไปเสียก่อนว่าสุตรังโข อันเตพระสักวาทาจริยะข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระสักวาทยาจารย์ผู้เจริญการที่พระเดชพระคุณทรงเดินไปเนตรเข้ามายังเขตวัดป่าอาวาสของกระผมโอกาสการบัดนี้ไม่ทราบว่าพระเดชพระคุณได้ตั้งมโนมัยปณิธิพูดง่ายๆก็คือตั้งจิตหมายใจมีธุระเกี่ยวข้องกระผมเรื่องอะไรหรือพระคุณเจ้าขาพระคุณเจ้าขา
โคอาวุโส ปารวาทาจริโยข้าแต่พระเดชพระคุณท่านพระปรวา ทิยาจารย์ท่านผู้มีอายุการที่กระผมเองได้มุ่งหน้าบรรลุมาสู่สำนัก ของพระเดชพระคุณท่านในโอกาสเวลาของวันนี้กระผมเองได้ตั้งจิตตั้งใจตั้งมโนมัยปณิธิ มีธุระเกี่ยวข้องกับพระเดชพระคุณท่านก็คือว่าอยากจะมาขอโอกาสขอเวลา เพื่อที่จะนำโอกาสเวลาที่ได้นั้นไปสั่งสนทนาปัญหาธรรมซึ่งกันและกัน ไม่ทราบว่าพระเดชพระคุณท่านนั้นจะมีโอกาสเวลาให้มากน้อยสักเพียงใด แล้วก็จะมีอะไรคับข้องหมองใจอย่างไรหรือไม่ในการมาของเกล้ากระผมในโอกาสบัดนี้ในการสนทนาธรรมในคราวครั้งนี้ครับพระเดชพระคุณท่านผู้มีอายุขอรับ
สาธุ ก็ดีแล้วดีหน้าที่มาเอื้อนเอ่ยมาเผยมาโยมแล้ว
เห็นแต่นั่งฟังดีเจน
ดีแล้วสังเกตตื่นตา
นั่งประนมมือฟังแต่ดูตัว
เออ
ดูยายอ่อนหรือแกนั่งเรียบร้อยใช่ไหมล่ะ
นี่
เออนั่งยิ้มเปื่อยทีเดียว
นาน
จะไม่เคยเมื่อยหรอกจ้า
เออสังเกตดูไหมเหรอ
นี่นะนี่ไม่ที่เมื่อยแล้วมีหมอนรองนอนฟังพร้อมนี่
อ้าวไอ้นอนฟังอันนี้
ทำไม
นั่งถามดูตัวไอ้ที่นั่งหมอบหรือหรือนางนั่ง
หมอบมันเนี่ย
เห็นไหมทำไอ้เมื่อยกี่หมอบไหม
โอ้นี่มองไงเนี่ย
เออ
ก็ตอนแรกพนมมือปึงตอนนี้ล่ะ
ก็เริ่มเดี๋ยวเมื่อกี้วางมือมดไปดูเถอะนะ
เอาแรงญาติโยมทั้งหลายถ้าโยมวางมือพระก็จะวางไม้แล้วทีนี้
นะ
เนาะ
เออ
นี่มออะไร
มอเมื่อย
มอเมื่อย
ใช่
มอที่สองมออะไร
มอไม้
มอไม้สำคัญไหมจ๊ะ
โอ้สำคัญเหม
สำคัญนี่
มาดูคนมาฟังเทศมันเถอะ
แม่มาเป็นร้อยเนาะ
แม่ละพระเนาะ
พระมาแค่สององค์
เออโยมมาเป็นร้อยคน
ครับ
สองร้อยคน
ครับ
เดี๋ยวเอาปากไม่ใช่ปาก
มาคนละปากก็สองร้อยปากหมดแล้ว
แล้วพระมาสององค์กี่ปาก
มาแก่องค์ละปากก็สองปากแค่นั้นแหละ
ก็ร้องร้อยสองร้อยปากคุยเข่งกันกว่า
กูพระไหนจะสู้ได้เนาะ
ที่นี่เองต่อไหนอะไรด้วย
ต้องใช้มอไม้
ที่นี่หมอไม้พระต้องใช้แบบไหนรู้ไหม
เออมอไม้พระเป็นยังไง
ต้องไม่เอาเบส เออลดเสียงเบสลง
ลดเสียงเบสให้หน่อยเนาะ
เอ ลดเสียงแหลมสักหน่อย
นัก
เออมันจีนัก
นักเบสแล้วมันต้องตะโกนตูไม้มาก
เออ
คือตะโกนตูแล้วมันมันตูไม้ไม่ได้
ครับ
มันดูดเสียงนี่คือมอไม้
ครับ
มอที่สามมออะไร
มอเมา
มีไหมเราเนี่ย
เออเออ
เออมาแถวนี้ไม่มีมอเมาเนาะ
นั่นแล้ว
ไปบางบ้านเป็นไง
เราก็เล่า
เป็นไง
ผมไม่ว่าใครหรอก
เออ
ใครอยากเลี้ยงก็เลี้ยงไป
เนาะ
คือมันเป็นธรรมเนียมไทย
ธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณ
ใช่
ใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ
ต้อนรับ
คนถึงปากปากก็ต้องถึงข้าว
นี่
เรายาปลาปิ้งก็ของโบราณเขามีเรื่องรู้กันมา
ธรรมดาเลย
กูไปช่วยกางเต็นท์นะเฮ้ยอาจจะให้กูจะเกิดก็ไม่ให้ไอ้บางทีก็มี คนก็คือการอาจจะบอกเขาเบิก เออ
นี่คือ ใจเหนียวอย่าพยายาม คือมาที่บอกเขาเบิ้ง คนอันเนี้ยก็หลา อันเนี้ยก็หลัง ก็มีกระจายเองมีกระจายก็ก็ถามจะเรียกเขาก็ก็ไม่ได้ไอ้ออกออกจะอื่นเขา
สาธุโตขมาคอหาตายตะตัว หานินทาเจ้าภาพ
ไม่ใช่คนอื่นเขาจะนินทา
เขาจีว่าได้
เออแต่ว่าเวลาเรื่องมันก็ไม่คือกันดิ
ไม่คือยังไง
เอาคนกินเขานะอาจารย์
อ่า
กินเหล้าก็กินเขามันแตกต่างกัน
ต่างกันไง
เอาคนเองกินเขามันรู้จะอิ่มนะ
กินเหล้าเหรอ
บ้านไหนเคยอิ่มปิ่น
โอ้ไม่มีอิ่มนอก
อิ่มก็ไหนลง
ได้เมื่อวันแหละ
แม่ขนาดโตเดินต่างสองขวด
เออเออ
กินหมดเลยไม่พอ
ครับ
ขอจะพาต่อ
น่ะ
เออ
เจ้าภาพหวงไหมล่ะ
หวงก็ไหนใจใหญ่ให้เลี้ยวให้อีก
ไปเลย
ให้เอาไปกินไม่หมด
ครับ
ลูกไม่เราไม่หมดทำไง
ทำไงคนนี้จะกระเรกลับบาทเลย
นึกถึงธรรมเนียมไทย
ทำไม
ไปมาลาไหว
อ่า
เด็กๆเขาไปหาเจ้าภาพเด็ก
ครับครับ
ไม่ย้าย
ไม่ย้าย
กลับบ้านก่อนเด้อ
อ่า
ยกมือหวัดดี
อ่า
ขวดเหล่าโต๊ะปู
อายก็ที่ตาย
อายเขาที่ตาย
เออเออ
แต่ว่าคนเมากลับบ้านก็ดีเด้อ
ทำไม
คนบางคนเคยกลับกันไหน
ไปไหนล่ะ
ลูกมีพระมาเทศดิ่งดิ่งมานั่งขันสมาธิพระดีๆฮะ
อืม โอ้รู้ภาษาเนาะ เมารู้จักมาฟังเทศเลย
เออถ้ามาฟังก็ดีดิ
อืม
นี่มาเถียงเดี๋ยวลูกไม่เหล่า
นี่เถียงพระเทศนะ
เฮ้ยอย่าว่าจะพระเทศกันไหน
ทำไม
ขนาดพระให้ศีลยังเถียงได้เนาะ
โอ้ให้ศีลก็ยังเถียงเลย
ศีลห้าข้อเมาคอหักอยู่ทาง
เพราะพระให้ศีล
เถียงถูกข้อ
ปานาท่านห้ามฆ่าสัตว์
ถ้าข้าไปวัดก็ไม่เป็นไร
อาทินาท่านห้ามลักทรัพย์
ถ้าเจ้าของเขาหลับกูก็รักต่อไป
กาเมท่านห้ามเสพกาม
ถ้าเมียเขาวิ่งตามจะกูจะทำยังไง
มุสาท่านห้ามพูดปด
ถ้าพูดแล้วไม่อดกูก็พูดต่อไป
สุราเมรยะมัชฌะ
ถ้ากูเชื่อพระกูก็ลงแดงตาย
แม่พวกปีศาจที่หนีจังหวะเขาเลยล่ะ จะอดคุณลุกขึ้นเต้นไม่ได้
แม่เถียงทุกข้อนะเอา
เถียงทุกคำเลย
นี่ยอดไหนยอดมอเมาหรอกนะ
นี่ไม่ไม่มีสติ
เออ
มอเมา
แต่ว่าวันนี้ดีไม่มีดอก
วันนี้ไม่มีมอเมาดอก
เออ
ที่นี่มอติตีมออะไร
มอจีเนี่ยเขาเรียกมอหมา
มอหมา
เออ
เกี่ยวอะไรกับมอเมา
อ้าวจะไม่เกี่ยวได้กันยังไงล่ะอาจารย์ยศจำไม่ได้ที่ไปงานหนึ่ง
ครับ ทำไม
กำลังจะเดินไปขึ้นตะมา
อ่า
พอดีว่าไปเจอหมอเมาก่อน
ครับ
พอหมอเมาเห็นพระเดินเข้าไปลุกขึ้นหนีสงสัยกลัวพระละวะ
เกรงใจแล้ว
ฮะ
เจ้าของเมาไม่อยากเข้าใกล้พระเนี่ย
อ้าวก็ดีละวะดูจะเกรงใจ
ลูกก็เกรงใจพระเนาะ
แม่ดูจะเกรงใจลุกขึ้นหนีแต่คนเองเวลาเมาเดินขาเซดีกันไหน
อ่า ขาขาเซ
เออเดินขาเซเรื่อยๆ
แม่กินน้ำปลาไปเมาก็ขาเนาะ
เอ้าคนไทยเองเก่งรู้จะทำเหล่าเนาะ
ก็เป็นไง
กินก็ปากเมาก็ขา
อ่า
ที่นี่เดินเซไปคู่เดียว
ครับ
ไม่เหยียบเอาหมา
กูไปเยี่ยมไปงอกล่ะ
เอา หมานอนหลับ
เออมองไม่รู้เรื่องเนาะ
เอ้ยคนเมามันก็ไม่ดูนะเนาะ
อ่า
แม่ไปเหยียบมากินเต็มตีน
ครับ
แม่หาหมามันก็เจ็บดิ
เจ็บทำไง
เอาเจ็บก็ตกใจเหรอวะ
ตกใจทำไง
ตกใจก็ไปเห่าคนเมาดิ
โอ้ไปเห่าคนเมา
เออ
มันคือยังเห่าคนดีไหมล่ะ
เอามันเคยคือกันนี่เหรอวะ
มันคือยังเห่าโจรขโมยนะ
คล้ายๆกัน
ใช่กันนี่
เออ
มันเห่ายังไง
เห่าคนเมามันจะเห่าลักษณะกันโชค
โอ้เห่ากระโชก
เออ
มันเห่าไงล่ะ
เอาก็เห่าแบบติดๆกันนะนะ
เห่าติดกัน
เออ
เห่ายังไงเห่าให้รู้ล่ะ
เอาดูหน่อยเลยก็เห่าแบบกันโชคกันโชคกันนะ
ลองเห่าให้รู้
ก็เห่าแบบติดกันยังไง
เห่าไง
เอ้ามันก็เห่าละวะเนาะ
เห่าไง ว่าอะไรเขาคือว่าหมานี่เว้ย แม่พิธีนี่ก็มาไกลพิธีไม่ไปใส่หมวกมาเลย เออ
เฮ้ย
แม่พระอะไรเขาคือว่าหมาเว้ย ขโมยผ้าขโมยหมาประเทศนี่นะ
เฮ้ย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 
เอ้ายังไง โอ้จิตตกสมาธิตายแล้วพระองค์นี้ เอ้ายังงั้นพระเดชพระคุณครับ
วันนี้
ให้ผมเป็นองค์ถาม
ครับ
ให้อาจารย์เป็นองค์ตอบ
เออ
มีองค์ถามก็ต้องมีองค์ตอบมีตอบก็ต้องมีถาม
ใช่
เป็นพุทธาวิสัชนา
ครับ
อย่างนั้นพระเดชพระคุณครับวันนี้เริ่มปฐมปัญหาก่อนเนาะ
เออได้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 
ถ้าไปเทศงานงานบวช
เออ
อ่าเมื่อตอนเช้านี้ไปเทศงานบวชนี่ก็ถามว่าเอออาจารย์ดาว
ทำไม
ใครเป็นคนบวชก่อนเขา
โอ้ไม่ต้องห่วงแล้ว
อาจารย์ก็ตอบได้
ได้หมดอยู่
สมมติไปเทศงานกฐิน
เออ
ก็เองก็เทศให้เขางาน
ใช่
ป้ากฐินเนี่ยใครเป็นคนทอดก่อน
ตอบได้หมดอยู่
ไปเทศงานพระป่า
ลูก
อาจารย์ก็บอกได้ว่าใครเป็นคนทอดพระป่าของแรก
โอ้ยบวชมาศึกษามารู้หมดแล้วเนาะ
อย่างอย่างผมถามง่ายๆยังบวชเนี่ยใครบวชก่อน
ถามว่า บวชก่อนก็พระพุทธเจ้าดิครับ
พระสงฆ์องค์แรกนี่ใครเป็นคนบวชก่อน
อัญญาโกธัญญะ
สามเณรองค์แรกใครเป็นคนบวชก่อน
ลาหุน
อย่างงั้นทอดกฐินของแรกใครเป็นคนทอดก่อน
นางวิสาขา
พระป่าของแรกใครเป็นคนทำก่อน
นางมหาประชาบดี
อย่างงั้นมีคนทำก่อนแรกเริ่มเดิมที
เมฆ
แสดงว่ามีคนทำเป็นคนแรก
ครับ
วันนี้มาเทศเกี่ยวกับงานตาย
งานฉลอง
เลยจะถามง่ายๆอาจารย์
ว่าว่า
ใครเป็นคนตายก่อน อ้าวตอบมาดู แหมมีของเชียร์อยู่นี่อย่างดีเลย เอาตอบมา
อยากรู้นี่
บวชก่อนก็มีคนบวชดู
นี่ อยากรู้ใช่ไหม
ครับ
ว่าใครเป็นคน
บวชก่อนมีคนบวชกระโรก
นี่
กฐินใครทอดก่อนกระโรก
เออ
ผ้าป่าใครทำก่อนกระโรก
ไอ้
ทีนี้ตายเนี่ยใครมันคนตายก่อน
โยไม่ต้องมีโต๊ะของคน
ไอ้คนตายก่อนน่ะอยู่บ้านไหน
ฉันดอกเด้อเดี๋ยวฉันจะตอบให้ฟัง
อยู่ชัยภูมิหรืออยู่โคราช
เออ
เขาตายอยู่โค้งขนานหรือไปตายอยู่ท่าวา
อ่ะ
ไปตายอยู่บ้านไหน
นี่
ไปตายอยู่โคราชหรือไปตายอยู่ที่ไหน
อยากรู้ใช่ไหมใครตายก่อน
เขาตายอยู่ยาโมหรือไปตายอยู่ที่ไหน
ยังไงจานยศเดี๋ยวที่ตอบให้ฟัง
คนตายก่อนเนี่ยมันชื่ออะไร
คนเรานี่
อยู่บ้านไหนตำบลไหน้
เฮ ยฟังเบิ่งไปเลย
อยู่จังหวัดไหนไอ้คนตายก่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่ถามนะโลกจักวางไหมบ้างเลย
เขาตายกลางวันหรือตายกลางคืน
ยิ่งมันจะได้ดังเลยไปขยึกใหญ่ขยึกน้อยเลย
ตายกลางคืนหรือตายกลางแรม เขาตายวันเสาร์หรือตายวันอาทิตย์
รู้จักโหปากไปเลย
ตายวันจันทร์หรือตายวันอังคาร
ไปยศ
เขาตายแล้วเขามนต์พระไหนมาสวด
เฮ้ยเฮ้ย
มนต์พระไหนมาเทศ
พระมนต์พระมาเทศสององค์เด้อไม่ใช่มนต์มาเทศองค์เดียวเด้อโยมเด้อ
มนต์พระไหนมาสวดกฐินบังสุกุล
เฮ้ย
และถ้าเกิดไอ้คนตายก่อน
stop your mouth stop your mouth รู้จักไหมเฮ้ย
มันเป็น โรคอะไรตายแค่ป่วยตายหรืออุบัติเหตุตายเขาตายในโรคอะไร
หยุด โหปาก เฮ้ย
ตายแล้วเขามนต์พระไหนมาสวด
เฮ้ย หยุดหยุดก่อนเลย
ตายแล้วเขามนต์พระไหนมาเทศ
หยุด
ตายแล้วเขามนต์พระไหนมาบัง
เดี๋ยวไปตอบให้ฟัง
อย่างนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะถาม
ย่อ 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 ฟังเบิ้งฟังเบิ้งขบวนพระประเทศสององค์ก็ให้ช่วยกันว่าไม่ใช่ว่าแต่องค์เดียวด้วยกันหยุดเลย
โยมยายหุ่นแกจะหนักหัวเราะเลยชาวบ้านแกไม่ได้ยินเนาะ
เลยขยิบใหญ่ขยิบน้อยเพราะมันก็จะปกติเนาะ
รักแล้ว คนนี้โยมเยาแกบอกองค์ไหนเทศมากจะภาพก็จะเพิ่มใหม่ก็ว่างั้นเนาะ
อ้าวยิ่งนี่
นั่นแหละ
อ้าวถ้าผมไม่ยึกคือกันเด้อ